ก่อนจะจดโดเมน อย่าเพิ่งใจร้อน แต่ละขั้นตอนต้องดูให้ดี ตัวเลขมันจางและตัวก็เล็กทุกที บางครั้งก็มีเพิ่ม option มาให้เลย แล้วคุณต้องการไหม ถ้าคุณไม่ได้ใช้ แต่มันบวกไว้ตรงช่องรวมเงิน ตอนคุณคลิกเลือกแล้วก็อย่าเพลิดเพลิน เดี๋ยวตอนจ่ายเงินแล้วคุณจะตกกระจายสามเรื่องต้องระวังก่อนจ่ายตังค์จดโดเมนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
วันนี้นะครับก็ จะมาบอกเรื่องสามเกี่ยวกับสามเรื่องต้องระวังนะครับก่อนจ่ายตังค์จดโดเมนนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ หนึ่ง อีเมลนะครับที่ใช้สมัครนะครับ ไว้ติดต่อนะครับกับเว็บที่ รับจดโดเมนนั้นควรเป็นอีเมลของเรานะครับที่ใช้จริงนะครับใช้บ่อยแล้วก็เราต้องไม่ลืม password ของอีเมลนั้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญมากนะครับในการติดต่อเว็บที่รับจดโดเมนนะครับ ออย่างเช่นอย่างเช่นนะครับ เวลาเราจดเขาจะส่งรายละเอียดมาให้เราทางอีเมล นะครับ เขาจะส่งอีเมลมา ให้นะครับเมื่อ ถึงรอบการที่ต้องต่ออายุโดเมนแล้วนะครับเราก็จะได้ไม่ลืมนะครับหรือเราลืม password นะครับที่ใช้ login เข้าเว็บไซต์ของเขานะครับที่จะเข้าไปบริหารจัดการนะครับ ก็ ไว้ใช้ reset นะครับ password ได้นะครับ สองคือ ราคาปีต่ออายุนะครับ ก่อนจะจด โดเมนเนี่ยนะครับก็มันก็จะมีราคาปีแรกเนี่ยนะครับที่จะต้องจ่ายเนี่ยราคาตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ราคาบางทีมันถูกนะครับที่เขาจะจัดโปรโมชั่นส่วนลดสำหรับปีแรกให้นะครับ ก็บางทีมันเราเห็นแล้วมันก็จะถูกมากเลยบางทีแบบไม่เกินสิบเหรียญอะไรเงี้ยร้อยสองร้อยบาทนะครับแต่ให้สังเกตดู ใกล้ๆแถวนั้นนะครับมันจะมี ข้างๆกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้างๆมันจะมีตัวเลขปีต่ออายุบอกไว้นะครับเป็นตัว บางๆมีมีขีดนะครับ ว่านั่นแหละ ปีต่อไปเราต้องจ่ายเท่านี้นะครับจากอย่างเช่นจากเจ็ดเหรียญอาจจะกลายเป็นสามสิบห้าเหรียญก็ได้นะครับเป็นห้าสิบเหรียญก็ได้นะครับใน ปีถัดไปนะครับก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีๆด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสำหรับ dot อื่นๆถ้าเป็น ดอท คอม อะไรเงี้ยไม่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 ค่อยมีปัญหาในด้านนี้นะครับ ต่อไปเรื่องที่สามนะครับที่ต้องระวังนะครับก็ จะเป็นเรื่องของ ออปชันเสริม นะครับที่ทางผู้ให้บริการจดโดเมนเนี่ยเขาจะพ่วงมาให้ด้วยนะครับบางทีก็ เราไม่ได้เลือกอะแต่เขาแต่เขาใส่ใส่มาให้ด้วยเลยนะครับ ก็ต้องก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เช่น private whois นะอย่างนี้นะครับปกมันเขาเรียกว่ามันมันจะเป็นการปิด ไม่ให้คนรู้ว่าความเป็นเจ้าของโดเมนอย่างเงี้ยครับว่าเป็นใคร หรือเพิ่ม บริการ hosting นะครับมาให้ด้วยนะครับ หรือเพิ่มบริการ Google App อย่างเงี้ยครับ Google Apps มาให้ นะครับ ซึ่งบางทีเราก็ไม่ไม่ได้จะใช้นะครับ ไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็ ดูด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เราก็เลือกออกไปนะครับ รวมทั้ง บางทีก็เพิ่มมาให้ว่า เราต้องจด เขาเขาจะเซตมาให้เลยว่า สอง ปี สาม ปีเนี่ย เนี่ยให้เราให้เราจ่ายตังค์เลย สอง ปี สาม ปีอะไรก็ก็คอยดูตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ก่อนจดโดเมนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ดูดีๆก่อนนะครับ ก็ ระวังระวังก่อนจ่ายตังค์นะครับ ดูดูรายการสรุปสรุปรายการราคาให้ดีๆก่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ